สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้แม่จีดสิมาเฮ็ดอันลาบหมูนะพี่น้อง ผักกระดูกต้มเฮ็ดน้ำซด มาฮอดเฮือนแล้วเด้อพี่น้อง ขอบใจหลายๆ เด้อ FC ที่คอมเมนต์เข้ามาให้ความอันอวยพรการเดินทางของแม่จีดกะฮอดเฮือนเถิงซานแล้วเด้อ สิเฮ็ดต้มน้ำซด เฮ็ดลาบหมู ผักกระดูก ต้มซดกันพี่น้อง มาเฮือนก็ลงครัว ลงครัวอีกแล้ว
อีแม่ ผักเจ้าคือบ่เอามือออกแม่
ย่านพันมือข่อยว่า
โดย
บ่พัน
คือมิ่นๆ เนี่ยนะ
ข่อยพันเอง ข่อยละบ่พัน ถ้าผู้อื่นละบ่มั่นใจแล้ว
เฮาสิติแต่บ่พัน เฮาเอามือออกเลยหาได้
พัน
ย้านนะ
หนาวเด้อพี่น้องเอ้ย ทางพุ้นหนาวอยู่บ่ ทางพี้หนาวนะ แท้ๆ ขี่รถมาเว้น
ข่อยนุ่งเสื้อแขน
สับตัวทุก
นั่งนอกบ่แม่
ข่อยนั่งนอก อีนกมันนั่งในบ่ได้ มันว่ามันเป็นวิน มันปวดขี้ปวดฮาก
คือเฮาแล้วพะจัก
พามันนั่งนอก สิปะเพิ่นนั่งผู้เดียวก็ย้านเพิ่นย้าน เลยออกมานั่งเป็นหมู่เพิ่นก็ทางในก็เต็มเลย ก็พอดีเขานั่งทางในก็สามสี่คน
พอดีเต็มเนาะ
พ่อเพิ่น ลูกชาย
สี่คนนั่งข้างใน นั่งข้างนอกสอง
อันนี้ก็มาซอยซี้นพี่น้อง สิเฮ็ดลาบ ซอยซี้นหมู ค่ะ ซอยแล้วก็ซอยซี้นใหญ่ๆ เนาะ เพราะว่ายังสิผัก ผักเอา ผักมุนๆ
เอาแม่บ่ได้ผักบ่
ผักนั่นแหละ
เอา ซอย คือซอยเป็นตอนปะ
นะ ซอยแบบนี้แหละ ซอยแล้วก็ผัก คันเฮาบ่อยากผัก เฮาก็ซอยตอนน้อยๆ เอา อันนี้เฮาสิผัก เฮาก็ซอยแบบนี้ ซอยแล้วก็ผักบ่ผัก มันเป็นได้ตังตึงลึงตึงลึง
คือบ่เอามีดอีตัวนั้นแม่ค่ะ
ผักพี่น้องซอยแล้วก็ผักลาบ
คือบ่เอามีดอันนั้นแม่ค่ะมันหนักเลย
มี
มีอีโต้ฮะ
โดย
ขอลองว่า
ไปเสร็จละ
อยู่พี่ละ
มีอีโต้
มีอีโต้
อีโต้อีโต้ปัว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 
มันหนักกว่า
คักได้มีอีโต้นี่
เก็บตก
แล้วโต๊ะเลยแบบ เนี่ยคาย มันเหนียวอ่ะ
วันนี้ก็มาคั่วชิ้นหมูพี่น้อง เพียงกระดึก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 อันนะ วันนี้แม่เราจะมาใส่หัวข่าเห็ด
มันนี่ บะกี้
น้ำต้ม
กระดูก
กระดูกหมูนะแม่เนาะ
น้ำต้มกระดูกใส่ใบขี้หูดแห้ง
เดี๋ยวอีแม่เราก็ใส่หัวใจไข่มีเกลือพร้อม พริกนัวด้วยซ้ำ
เอานัวลง ผ้าขึ้นหม้อ
วันนี้ก็หม้อพดเลยพี่น้องเลย
ไม่
เสียกระดูกลง
เสียงเบิ่นลง
เสาคูนมานำ เสาคูนมานำนะ บ้าแม่น
ตาม
ไปเด็กก็มาซุปลาบเด้อพี่น้องใส่ข้าวคั่ว
ใช่หมดเลยแม่
ใส่หมดเลยหมกเพชรนะ
ใช่หมดเพชร
ใส่หมกเพชร ซุปลาบเด้อพี่น้อง เอามาใส่ผักหอม มาคารุนเนี่ย
หอมคือปิ้งปลาทู
กระดูกปีกินปลาทู
อยากกินปิ้งปลาทู
สุปลาบเนี่ยแล้วแล้ว
ผักหอมรวมไม่ได้ใส่บ่แม่
ใส่หันแล้วหอมนี่ลง หอมดวม ผักสะระแหน่พี่น้อง
ผักไว้ยืดซื่อ
ผักบ่อยู่ซื่อๆถ้าแพทย์ว่าผักบ่อยู่ซื่อๆผักสะระแหน่ว่ะ แล้ว
เอ้ยนอมแล้วก็เว้าได้
สบายดีพี่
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 สบาย
น้อง
น้อง
ดีเด้อพี่น้อง
น้อง
มากินข้าวแรกนะแม่จีดเด้อมาหอดเฮือนถึงซานเล็บซีทางไกลทางไกล
ลูกไพ่กามาพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ แม่จีดกสิมาขอบคุณน้าแอดเลยเด้อขอบคุณที่ว่าน้าแอดฝากเงินมาให้แม่จีดซอยเรือการเดินทาง
หนาว
ขอให้พี่แอดเป็น ห่มโพห่มไส้ให้ลูกให้หลานสุขภาพเข้มแข็ง แล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยหาเงินหาคำให้ได้เด้อ ขอขอบคุณอีก <laughs> เตือที่สอง ให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยหาเงินหาคำซื้อได้ขายมาน ขอให้อายุมันขวัญยืน อยู่ดีไม่แห้งทุกคู่ทุกคนเด้อขอขอบใจเด้อ กินข้าวพี่น้องมามามา กินข้าวนะแม่จี
ขอบคุณอย่าบายบายแม่บ่ทันได้ลา
บ๊ายบายไม่ได้ลาดอกกิน ลาขอบคุณละ เอาเงินมาให้ค่ะเดินทาง
3,000 บาท
นี่แกงทำไมอ่ะ
3,000 บาท
แกง
ใจหลายๆ
FC เวียงจันทน์300,000กีบ
คนลาวบ่
แม่ล่ะ
คนลาวน่ะ ที่กระผากให้
เพิ่นบ่ให้ออกน้ำ
อันนี้กับเพิ่นกระบอกให้ บอกจำนวนเงิน มาให้นอนให้ร้านเพิ่นก็บ่ได้บอกให้บอก บ่ให้ระบุ ขอบใจนะเพิ่นหลายๆที่มีน้ำใจช่วยเหลือ
ก็แซ่บขนาดเนาะมื้อนี้
แต่บ่
แต่ละมื้อก็ กินปูกินปลา
มักเพชรดิบบ่เอามากะมีบ่มักเพชรดิบนะคะ
จัก บ่กุ้งเอาให้
แกงหน่อไม้มกกบมกเขียด เป็นอันแซ่บอยู่เวลาหิวข้าวอะครับ
แต่เมื่อและเจมะกอกก็แซ่บ
ตาตา
เจมะกอกก็แซ่บ
เริ่มกอกแล้ว
มีทุกมื้อมากอกเนาะ
บ่แม่นว่าดอก
ผ่าน
หลายคนแห้งแซ่บเอา
เขาผ่านกกมา
นี่พี่แจมะกอกนี่พัก
โอ้ยบ่เห็นลูกเอาอยู่
กับพอดีสั่งแซ่บ
มันกินได้เบิดได้หมอนะ โตรัสเซียหลายเสียมันหลาย
พอเด็กน้อย เด็กน้อยแบบนี้กินนะไม่เหลือเนี่ยอยู่นะกินนะ พักกับกินนะ คือข้าวเนี่ยกำลังช่วยข้าวมันคือมุกมันไปนั่งปั้นปั้นกินปั้นกินข้าวละดอก
อืม
หลานเท่าไหร่นั่นทุกคน
แต่งข้าวมากินอีก
แต่งทำกินอีกกินได้ตลอดเวลานะคะแนนเจ้านะ
แต่มุกนี่หากินบ่ได้คือเขาครับ
บ่แล้วบ่ได้ฝึกมาแบบนั้น
เจ้าบอกเพชรเขาประจำ ก็บ่ได้ว่าจะให้เขากินพอเอ่ยเฮาก็ว่าคือเขากินบ่ได้ว่าซื้อชิ้นซื้อไข่คือบักวัดค่ะแต่ซื้อหักบักวัดก็เดี๋ยวนี้มันก็เป็นอันเดียวหมดละคือน้องหมดละ มันก็กิน ไปนำเขาค่ะ
คือน้ำเพชรเขามันนี่
<laughs> เมาแล้วดัง
ไอ้นกเนาะ
มีคนว่าดังพี่น้องเจ้ากินเหล้า
จักเข้าไปมามันเถอะ
เมาในเฮือนเหรอ
เขาเมามาแต่ผู้ทงหน้าผู้
เขามาแต่
มาแต่หน้าผู้เขาบอกเห็ดหน้าแซงตรงกล้า
กินปลา
เมา
ก็แซ่บ
สาวกุ้งเป็นมือกล้องเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นอิ่มเลยพี่น้อง ซื้อแม่จี้ไปบุญบรรทัดเมื่อคืนแล้วซื้อบังคลามมาผากลูกปักกินบังคลามปัดอิ่มเลยเมื่อไรว่าอยากกินบังคลามโซแน่ว่ะ คลามบรรทัด เขากำเขาขาว
บ่อยากสู้คักมันเลยข้างอันทางบางไม้อะมันต้องเฮากินลำกิน
มันกลางบอก
เออมันจะกรึบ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 
มักแซ่บอยู่เลย
คลิปนี้เมานี่ก็ลาพี่ละน้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่จี้พ่อแอแน่เด้อสบายดี
สบายดี
บ๊ายบาย